อันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเรามาฮันนีมูนมึงเลย
ไป1 2 3ไป
กูทำได้แค่เท่าไหร่ นี่เริ่มกลัวแล้ว
ทำได้แค่ 100
เดี๋ยววันนี้เราจะไปบาร์โฮสกัน มึง
ฮะ
<laughs>
โอ้
เขาเห็นหน้ากูแล้วเขากวนชูเออเขาเห็นหน้ากูแล้วเขาชวนกูกินน้ำท่อม
<laughs>
กูดูเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ก็นิดนึงเพื่อน
กูเป็นคนไม่ดื่มบุหรี่ไม่กินเหล้าเลยนะชีวิตจริงกูอะ
ว้าวนั่นไงมึงน่าสนใจเนาะหินก้อนนู้น
ใช่
สวยเนาะ ว่า
มันเดินเข้าไปอย่างนี้ไงไม่ยากเลย
ว่าไม่ได้เราต้องถอดรองเท้าแหละ เฮ้ยมึงพอเดินอย่างนี้เราเหมือนคู่รัก <laughs> เหมือนคู่รักเลยมึงดูดิเหมือน
เหมือนอะไรนะ แค่ตัดผมสั้นก็ชอบเลยเหรอ
<laughs> อันนี้แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเรามาฮันนีมูนมึงดู มึงดู
หันไปดูสตีฟดิ <laughs>
เออเรามาตอนนี้ยังดีนะไม่ร้อนมากไป
Yeah I love this.
มันเป็นแดดแบบว่าแดดเลีย
แบบ golden hour อะ
Hello. โอ้โหเริ่มแล้ว เริ่มเจ็บแล้ว
มึงใส่เท้ากูไหม
ไม่เป็นไรเพื่อน
เออดีละ
<laughs> ผ่าเป็นมารยาท
อืม <laughs>
<laughs> โอ้จริงป่ะนี่ขนาดกูไม่แก่กูต้องมีคนจูงนะ <laughs> เนี่ยไปถ่ายกับรูปปั้นตรงนู้นนะมึงพระอภัยมณี
ไหนอะ
นู่นไงนางเงือกพระอภัยมณี
อ่ะ
เราหาที่ตั้งหลักอ๋อเราถ่ายตรงนู้นเหรอ
เออ
ตรงไหนอะข้าง
เขาขึ้นมายัง
นู่น
บนเหรอ
ไงวะ
อ๋อ โอเค เราจะไปเป็นแอเรียตรงโขดหินนะจบ
ไม่กูสงสัยว่าเขาสงสัยว่าเขาขึ้นมายังไงอะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
มึงเราจะไปแอร์ ว้าว
อะไรอะไร
เจ็บ
ว้าว
อะไร
ใช่ไหม
ว้าว
อะไรอะไร
เจ็บ
มึงหรือเขาหินนี้หรือเปล่าเบล
ไม่กูจะเอาหินนู้น
ถูกต้อง เก่งมาก
หินที่แบบว่าเหมือนนางเงือกแบบว่าเกยตื้นขึ้นมา
หินคอนเทนต์
เขาไม่ได้ใช้คำว่าเกยตื้น
เขาเรียกว่าอะไร
นั่นมันพยูน เขาใช้คำว่าโผล่ออกมา
อะ แป๊บนึงนะมึง
แต่เท้ากูไหม แต่กูเท้ากูเถอะเชื่อกูเถอะ
<laughs>
อ้าวตาย
กูมีคำถามว่ามึงขึ้นตรง
ว้าว
มันมีทางขึ้นปะวะ
มึงกูว่าพอแล้วแหละเราอยู่แถวนี้ไม่มึง
นี่ตรงนี้หินนี่ไง
โอเค
พอลองแบบเดียว
ขอให้พี่เบลถ่ายหินเนี่ย
ไม่แบบยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้มึงให้มันแบบทะเลหน่อยๆ
ปล่อยเยอะมากเลยอะ
หรอ
เวลาโดนน้ำแล้วมันลื่นมากเลยนะตรงเนี้ย
อันยกมาถ่าย
ระวังนะเพื่อน ทำไรอ่ะ เฮ้ยจับโยจับโย เปล่าจับโย เรากลับขึ้นรถกำลังกลับโรงแรมนะคะ กลับไปโรงแรมแล้วจะไปเล่นน้ำกิจกรรมแน่นเวอร์ ไปเล่นน้ำแล้วก็กินชาไทย
1ชั่วโมงเท่านั้น
แล้วเสร็จแล้วก็ไปตลาด
ตาย
เก็บครบกิจกรรม ใน1วันนะคะ อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยไม่อยากใส่รองเท้าเข้าไปเอาไว้ตรงนี้
อุ้ยขอไปล้างเท้าก่อนเลย
ขอล้างด้วย
เอาเย็นหรือเอาร้อน
อยู่มาล้างเท้าก่อน
เอาเย็นเอาร้อน
กู แล้วสัก
เย็นเหรออ๋อ โอ้ย
เอามึงให้มึงคือเมื่อกี้มึงให้กูทดลองความเย็น
ใช่ ก็เดี๋ยวเราเอาไปหนึ่งสิให้มันอุ่นก่อนไงค่อยเอาไป เออ เห็นไหม
โอ
อืม้ ได้แล้ว เดี๋ยวนะ
ขอบใจครับเพื่อน
ขอด้วยครับเพื่อน
วิ
เอออ่ะล้างอ่ะน้ำเปียก
โอ้ยขนาดนี้อาบน้ำ อันโย มึงเอาสิ่งนี้มาด้วยเหรอ
จ๋า ใช
มึง่แบบมีที่เก็บน้องด้วยอ่ะ
ใช่เอามาได้ไง
โอ้โห มึงเราอายไหมมึงเราเป็นผู้หญิงเนี่ยอายไหมมึง ดูเราเอาของมาดิ มึงดูสภาพ เรากำลังเดินลงไปเล่นน้ำ สวยจังเลย
ตึงตึงตึง เออ
และนี่คือ สระของผู้ใหญ่
ถ้ารอชั้นหนึ่งก็ดีเหมือนกันถ้าเรานอนชั้นหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ
มึงมันเหมือนมีแต่เด็กๆเล่นเลยอ่ะ
ไหน ไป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 
กูว่ากูเล่นอันนั้นแค่รอบเดียวหน้ากูไปหมดละ ขนตากูแบบไปละ นี่ไซนะ
ทุกคนบีเบลอยู่กับอันโยอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ กำลังจะเล่นสู้สู้ เริ่มเลยนะคะ ไป1 2 3ไป เป็นไงคะ
มึงมันเสียวท้องตอนกูลอยอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลอยอ่ะ ได้อยู่แบบว่า
ดูอันนู้นเชื่อกู
ไปได้ใช่ไหม
ไปเล่นในกลมๆไป อันนี้มันจะออกมาแล้ว <laughs> Bebell มึงลงมาสิ Bebell มันไม่ลงมาทุกคน มันกลัวมันกลัวมันกลัว มันกลัวมันกลัวอยู่นะ มันจะออกรูนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึก อันไหนน่ากลัวกว่ากัน อันนี้เหรอ ทุกคน อันนี้คือลดลำดับใช่ไหมเราสเกลมาแล้ว เพื่อนเราอาจจะเหมาะกับสิ่งนี้มากกว่า อ้าวอันนี้คือสไลด์เองเลยเหรอเพื่อน อันนี้สไลด์เอง สไลด์เองสไลด์เอง
ทุกคนเราเพิ่ง
เดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์เปียก
เล่นน้ำเสร็จ
นั่งไม่ได้ อ่ะ
Let's go
มึงกูงงว่าทำไมตูดกูเปียกขนาดนี้
มึงเล่นกับพวกกูป่ะ
มึงหรือว่ากูอินมากไปหน่อยตูดเปียกเลยด้วย
แบบโอ้ยพวกมึงสนุกมากแล้วก็แบบตุดเปียก สภาพเฮ้ยแต่หน้าก็ยังโอเคอยู่นะ โอเคไหมอ่ะ
ไหนดูดิเครื่องสำอางติดทนปะ บอกว่ามึงมันก็ไม่มีอะไรติดหน้ามึงแล้วนะมึงคิดเอง
อุ๊ยหล่อเออ
มาสคาร่าติดอยู่ที่เหลือไม่มีแล้วมึงอย่ามาลง
แล้วก็พี่ไปใช้มาคาร่าอะไรคะ นี่ ใต้คอมเมนต์ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเมื่อกี้ไปสั่งชาไทยมาเดี๋ยวจะนั่งกินในห้อง เรา แต่งตัวใหม่เสร็จเรียบร้อย มึงก็แต่งหน้าเบาปะ ไม่หรอ
คนถามว่าแต่ทำไมอันโยไม่ไป ฝึกงานไม่ได้ทำงานประจำแต่ดูเก่งเรื่องโซเชียลจังเลยดูถ่ายรูปเก่งนะพวกมึงนี่ไง กูถ่ายให้ทุกวัน คลิป ฟีคลิป reel คลิป TikTok กูก็ถ่ายภาพนี้กูก็ถ่ายให้ คลิป YouTube กูก็ถ่าย
จริงเก่งที่สุด
กูจะไปฝึกที่ไหนฝึกแต่กับพวกมึงนี่แหละแค่นี้กูก็เก่งแล้วเมื่อก่อนกูถ่ายรูปเป็นที่ไหน
แน่นอน เรามัน professional หรือนี่หรือนี่หรือนี่
หรือนี่หรือ คอยดูเลยตอนอายุเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะที่เรานัดกันไว้40 เหรอ
มึงเดี๋ยวเราแก่เราก็มาดู YouTube เรามึงเราจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเราเคยมีอะไรแบบนี้
40 ใช่ไหม ตอนอายุ50นะคุยกันแล้วซื้อที่ดินสร้างบ้านคนละหลังแล้วก็สร้างสะพานเชื่อมกัน
<laughs> อยู่ด้วยกัน <laughs>
จบ
ไม่ต้องมี
แล้วไม่ใช่ว่ากู50แล้วมึงมาเรียกกูไปถ่ายรูปให้อีกนะ
<laughs> เอ๊ะ
เด้อเนี่ยล่าสุดคนเขาอาจจะหาว่ากูพูดเยอะนี่กูต้องมาขับรถอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตลาด อันนี้เราไปตลาดอะไรกันนะ
ตลาดอะไรสักโปเลยนะ
อะไรจะไปตลาดอะไรกันนะยู
ตลาดหัวหิน Night Market
ไปตลาดนะ Night market ไลค์
เดี๋ยว
ท่องเที่ยวอ๋อ
แต่เขาไม่รู้ไม่ใช่แค่ขับรถให้นะนี่ก็รถกู
เรากำลังจะเดินไป ตลาดคนเดิน มันคือตลาดโอปะใช่โอ
เขาเรียกว่า Patio Old Town เย
เย้
ความรู้แน่น
คือแบบเบลไม่ได้เดินตลาดนี้มานานมากตั้งแต่เด็กนะคะ
หรอกูไม่เห็นเคยเดินเลยมึงมันน่าจะไม่มัน
จริงบ้ามึงไม่เคยเดินหรอ
มึงมาเพิ่งเกิดหรือเปล่าตลาดเนี้ย
บ้ามันเกิดตั้งแต่กูเด็กแล้ว
บ้าอันนั้นไม่ใช่ตลาดหัวหิน
อ๋อเหรอ
อันนี้คือ Patio Old Town มันไม่ใช่หัวหินอันนั้นสมัยมึงเข้าใจสมัยก่อนอันนั้นคนละตลาดหัวหินกัน
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้น่าจะเพิ่งเกิดใหม่
งั้น ไม่เคยมาก็ได้
จะขำไหม
มึงลองถามดิว่าตลาดนี้มันมีมานานยังมันดูคุ้นๆ
นานแล้วกูเคยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
มึงอ่ะไม่รู้เรื่อง
มันไม่อันนี้คือตลาดหัวหินที่สมัยก่อนตอนเด็กอะนะมึง
กูอ่ะเคยมา ใช่
ใช่
อ้าวมันไม่ได้อ้าวมันไม่ได้
อันเนี้ยแหละ มันมีแบบสองฝั่ง
คือตลาดเดียว
เออสองฝั่งใช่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 
ใช่ใช่ใช่ มันมีตลาดเดียวเนี่ยแหละน่า
ฝั่งนี้ไม่เคยมาเดิน
กวดนะจำได้ เฮ้ยกางเกงช้าง มึงน่าซื้ออ่ะ มึงซื้อกางเกงช้างดีปะ
มึงที่นี่ดีกว่า <laughs> เหมาะกับเราดิ อ้าวขึ้นชื่อคลิปใหม่เลยอัปเดตตลาด night market หัวหิน 2024 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกับเมื่อ 20 ปีที่แล้วเลย
ใช่ปะ It's like this
โอ้ย ชาตามืออ้ายชาไทยเออกินอีกแก้วหนึงจะตาแข็งไหมเนี่ย
ไตโกนามึงน่ารัก
มันเป็นอันนี้ใช่ไหม
มึงอันนี้เลยนี่
เราแกะอันนี้เลยมิกกี้เมาส์
อันนี้เลยมิกกี้เมาส์
มึงจะเอาจริงปะ
ไม่กูมึงกูมาจากเกาหลีมึงให้กูกินตาโกนะ
จริง
<laughs> อ้าอยากซื้อบาร์ตอม พี่ขาอันไหนทำฟองอะคะ
อันนี้ก็ดูสวยดีนะอันนี้ดูมีสีอ่ะ
อุ้ยอันนี้หอมอะ อุ้ยอันนี้หอมไหมเพื่อน
เฮ้ยนี่หอม
มึงว่าแบบผงหรือแบบไหนดีอะ
อันนี้ดีกว่าดิ
พี่ว่ายังไงดีคะ อันนี้ดีกว่าเหรอ ได้งั้นเอานี้ โอ้หินประจำวันเกิด ที่นี่มีของเจ๋งๆเยอะมากเลยทุกคน
เฮ้ย
มึงกางเกงช้าง มึงแบบถ้ากูซื้อกางเกงช้างไปฝากเพื่อนที่เกาหลีจะ
เขาก็น่าจะชอบนะ
ใช่ปะ
มึงเราจะกินข้าวกันที่ไหนอ่ะ หิวแล้วอ่ะ
ที่ไหนเดี๋ยวเราลองดูก่อนก็ได้เดี๋ยวเดินเดินก่อน
เอากินแบบเป็นร้านไหม มันหรือเป็นร้านอย่าง
มึงอันยอจับมือกู
มึงตื่นเต้นเลยเนี่ย กูเห็นมึงจับมา5 ปีแล้ว
ทุเรียน มะม่วง สรุปมันคือทุเรียนหรือมะม่วง
มันมีทั้งรสทุเรียนและรสมะม่วงไง
อ่า หน้าอีสหน้าอีส
เฮ้ยไมโลโรงเรียนอีกเลย
อุ้ยมึงเรากินไมโลเหรอ
เอาไหมเอาไหม
เอาปะ
เอา
ไมโลลง
สวัสดีค่ะขายยังไงจ๊ะ นี่ไง
กูก็กินไม่หมดอ่ะ
35 คนละแก้วก็ได้ค่ะ
แล้วอันนี้อ่ะ
45 อันนี้เท่าไหร่คะ
<laughs> นี่น่ารักอ่ะ
เหยื่อการตลาด
<laughs> ช้อปปิ้งหนึ่งตัว
ยูโรตัวไหนสวย ทุกคนยูหาเสื้อผ้าใส่อยู่เพราะว่าเสื้อผ้าที่เอามายูใส่ไม่ได้ค่ะยูอ้วนไป
เออมึงมันสวยเยอะนะแบบว่า feel แบบเล่นกับแกะอะมึง เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ ซื้ออันนี้ดีกว่า
เออก็ดูเป็นมีความ สาวเด็กเลี้ยงแพะนะคะ ได้แล้วหนึ่งตัวได้เสียตังค์
จบ
ลดให้820
หัดชื้อหัดไม่แต่มันต้องเป็นพัดแดงเปล่า
ไม่โฟยนี่ใช้ฟัดขาวเลย อันนี้คืออะไร ไม่ มึงกูไม่กูมีพัดอะแต่กูเต้นได้ไหม
<laughs>
อืม
ไม่เอาหลุยส์ตอง
อะไรเหรอมาเดี๋ยวกูขอลองรับประทานหน่อย
กูเพิ่งกินเองเพื่อนให้กูรับประทานได้ให้หมดให้กูรับประทานเสร็จก่อน
โอเคโอเครับประทานเสร็จก่อน เขาเพื่อนมี
อืม อืมเข้มข้น
อร่อยมาก
มึงกูไม่เคยเดินตลาดแบบนี้แล้วกูรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน
จริงปะ เราจะกินอะไรดีอะ
กินอะไรดีอ่ะ มึงตอนเด็กพ่อกูบอกว่าถ้าอยากเลี้ยงหมาเดี๋ยวพ่อซื้ออันนี้ให้
เนี่ยมึงไอ้พวกนี้เขาฮิตอันนี้กันมากเลย
อ๋อ กูเคยทำ
เอ้ย
สามคนทำได้เปล่าถามเขาดิ ไม่ไม่ไม่ประเด็นอะทำอะ
ใครเก็บ
เออ
คำถามมีอยู่ว่า
อ่ะ มึงไง พาไปเกาหลีด้วยไงพวกกูไม่อยู่ด้วยก็ดู อันนี้ ถ้า3 คนได้ไหมแม่
ได้สองคน
ได้สองคนจบ
แต่หนูเป็นเพื่อนกัน3 คนนะแม่
จบ
โอ้
ใครเก็บ
มึงมีเมียสองคน
ไป
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะอุ้ยมึงมีเคมิงโกด้วยอ่ะ
ดูไหมมาอยู่มา เฮ้ย
โอ้
เออ
ว้าว
เออข้างหลังไหม
ยังไม่ทันเล่นก็น่าจะไม่รอดแล้วกูว่านะ
กูทำได้แค่เท่าไหร่ นี่เริ่มกลัวแล้ว
ทำได้แค่ 100
โอ
เฮ้ยเหมือนจะได้แต่ไม่ได้
้ โอ้
เจอกูแน่
ทำได้แค่นี้ดู
ชิบหายแล้วคนดูกูเต็ม
นะดูนะ
น้องอยาก
อุ้ย
อะไร
เขาเปลี่ยนเลขข้าง
มายากลเหรอ
ใช
หลัง
่
คืออะไรวะ
อันนั้นก็ได้ข้างฝั่งนู้นก็ได้
ไม่เดี๋ยวหนูลองบ้างหนูขออยาก
ไม่เห็น
ดูนะดูดีๆนะดูดีๆนะ
ลองบ้าง
เดี๋ยวไปหนึ่งทีละอย่างไอ้สัตว์กูถ่ายไม่ได้โอเค
ตอนนี้ อุ้ย
อันนี้6นะ
6 6 3โอ้ โอ้
เดี๋ยวเฉลยให้ครับ
หนูรู้แล้วพี่บิดนิ้วต้องบิดนิ้วแน่เลย
ถูกต้องครับแต่บีให้ถูก
ใช่ไหม อ๋อพี่บิดนิ้ว
ใจเย็น ไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ต้องปล่อยไม้สิ โอ้
อ่ะอีกรอบนึง
โอ้
ไม่อยาก
<laughs>
มันทำให้เราอยากเล่นเล่นๆนะสนุกนะ
เหรอ
มัน
ไอ เกือบ5 นาที
5 นาที ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวนะคะ
หรือเราจะข้าวต้มปลาแบบที่อันโยบอกไหม
ไม่ที่กูบอกไงไอ้ข้าวต้มปลาร้านนั้น
เออ เออเพราะว่ามันดูแบบเป็นกิจลักษณะสุดอ่ะร้านไหนบีเบลนำเลย
เอาไหม เออ ไป ร้านนั้นก็น่ากินนะมึง
ร้านไหน
เฮ้ยหรือมึงร้านนี้ไหมก๋วยเตี๋ยวเหรอ เฮ้ยมีดวงใจซีฟู้ดด้วยมึงเอาปะ
เออเอาเนี้ยแหละ
เออจัดไป
หุย
Everyone have to be careful นะคะ
บัวหิมะใช้เวลานานไหมในการรักษา
ไม่นาน
ร้อนมากเลยตอนเนี้ยรู้ปะ
แผลพองหรออย่างมากก็ไม่
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ใช่
เป็นไรหรอกอย่างมากก็แค่แบบว่าอะไรนะ
ฮะ
เออนิ้วลอกเป็นบาดทะยักตัดนิ้วทิ้ง
โอ้โหขอบใจนะ อืม
แต่ก็อร่อยนะ
ก็หรอก็ รสชาติ แต่คนจะเรื่องดีไม่ดีไม่เหมือนกัน
<laughs> มึงจริงๆเซนสึ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงๆแล้วว่ามันคือมันเหมือนเป็น feel เหมือนเราไม่รู้มันร้อนอะเข้าใจปะ
ไม่ปกติอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรที่จะแบบรีบจับเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วเพราะว่ามันเชื่อมกันอยู่แล้ว
อืม จริง
เพราะมันเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะ
อืม
ไม่หรอกมึงน้องยูหิวจบ
รีวิวเอา จบ
ความหิวเป็นเหตุ
สังเกตได้
อยู่ได้
เอาน่ะเดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
อ่ามาสิมาสิ
น้องยูมันถามว่าเราเดินกลับมาที่เดิมแล้วเหรอ
ปวดหัวเลย เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกันนะคะ
เรากลับไปทำอะไรโรงแรมกันต่อ
Sleep
มึงแล้วเมื่อกี้เราเดินมาจากทางไอติมไม่ใช่เหรอ
and แช่น้ำ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปบาร์โฮสกัน
อุ้ยจริงเหรอ
ไปเซเว่นก่อน
มึงเมมกูไม่พอแล้วอ่ะ <laughs> ถ้าไปบาร์ เมมแบบเมมอ่านไม่พอ ทุกคนฟุตบาทเป็นสับปะรด
ซุปบาทหัวหิน
ทำไมอ่ะหัวหินเป็นสับปะรดเหรอ
แสดงว่าหัวหินสับปะรดอันนี้ดีไง
ไม่ใช่ที่เขาปูถนนของที่บ้านเขา
อ้าว
ของรัฐบาล ส่วนอีสิ่งเนี้ยคือหน้าบ้าน
อ้าว
บ้ามันต้องดูอันนี้ไอ้เส้นเหลืองนี่มันของคนพิการเฉยๆไม่เกี่ยว
เออเอาเป็นว่าเราขึ้นรถเถอะ
เอา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สรุปที่กูได้ข้อมูลจากอะไร
รัฐบาล
โอเค โอเค ไปกลับเถอะ ทุกคนตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เป็นวันใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป afternoon tea กัน แล้วก็ไป paint cake
มา
ตรง beach club
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปลงวันนี้
อันนี้คืออะไร ตู้ถ่ายรูปค่ะ
น่ารักไหม
อ๋อ
เป็นการถ่ายรูปที่เงียบที่สุด
ไม่ไหวแล้ว ไม่รอแล้ว ฉันจะอีทชาละ
อันนี้คือชาอะไรนะ
ชา green tea lemon
อุ้ย
วิหอมมาก
หอม
green tea lemon mint
เอ้ย ผู้ดีอังกฤษอย่างเราเนี่ยก็ต้องตื่นเช้ามาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7 โมงที่เราจะตื่นมา
บ่ายสองค่ะ
ทาน จิบชาแบบคนอังกฤษสิค่อยๆจิบค่อยๆจิบ แล้วพอจิบแล้วโอ้โกช
โอ้ร้อน
<laughs> กูขอพูดนิดหนึ่งได้ไหม
โอ้
คือมันไอ้นี่มากเลย
ร้อน
contrast มึงดูแดดข้างนอกดิ แล้วก็มานั่งแดก afternoon tea กัน
อ๋อ อ่ะ อ่ะ ของหวาน
ของโปรดเลยใช่ไหม ซีฟู้ดก็อร่อยนะตอนที่กินวันนั้นตอนเย็นอะ
อร่อยว่ะ อร่อยมากเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปฟาร์มแพะนะคะ ฟาร์มแพะที่เขื่อนปราณบุรี ก็ขับมาจากตรงนั้นประมาณ
45 นาที
45 นาทีนะคะ
แผลไม่ตรงปก
ตรง ก็รอดู เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนแบบว่าสวิตเซอร์แลนด์ประเทศไทย สวิตเซอร์แลนด์แบบใด
สวิตเซอร์แลนด์ร้อนตับแตกนะ
มึงดูมันวิ่ง เห็นไหมมันน่ารักขนาดนี้ น่ารักจะตาย มึงดู น่ารักสุดๆไปเลย โอ้ว้าว มึงมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเลย
มันร้อนขนาดนั้น
ทุกคนดูแค่น่ารักมาก อุ๊ย มึงมันร้องเอะ
เบลมึงมีสิ่งใดที่ต้องเตรียมไปไหมเตรียมไปเลย
ไม่มีครับ
ทาลิปแล้วใช่ไหม
ใช่ ว้าว สวัสดี แกะ มึง น่ารักเนาะ มึงตรงนั้นสวยไปตรงนั้นกัน แพะ แพะ
ระวังเหยียบขี้มันนะ
แม่ แม่ น่ารักนะมึง โหวงใหญ่มากเลยอ่ะ
มีเขาด้วยอะ คนมาเยอะไหมจ๊ะ ไกลมากเลยตอน เราจะเข้าไป เขามาฝึกเหรอ ทหารอะไรจ๊ะทหารเกณฑ์ อ๋อได้เลย10อ๋อเพราะมันมีโรงเรียนใน10อยู่ตรงหัวหินนี่ แล้วมันไปนอนไหนกันนะแม่ แต่5 โมงครึ่งเขาก็จะมาเอากลับไปแล้ว เขาเดิ
แพะเดินกลับเองเหรอคะโอ้
นกลับเองเหรอ ไม่ต้องบอกเลยเหรอ ฉลาดไปไหมเนี่ย
อุ้ยน่ารัก ทุกคนตรงนี้คือแม่น้องเขาไม่อยู่แล้วนะคะ กับดาวแพะ
แม่ตายแล้ว
เมื่อกี้พูดอะไร
แม่ตาย
<laughs> โดนด่าแน่ น่ารักจังเลย มึงกูอยากตื่นมาแล้วกูเจอแพ้แบบเนี้ย แต่ว่าไม่เลี้ยง
ก็ดี
เรามาแวะปั๊มกินข้าว
มีสไลด์ที่มันง่าย
อุ้ยอยากกินอันนี้ เฮ้ยอันนี้ก็น่ากิน
ๆอร่อย
อันนี้หน่อไม้อะไรคะ
หน่อไม้เป็นไก่
อ๋อ
นี่พะแนง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
คั่วกลิ้งค่ะ
แล้วอันเนี้ย
ไก่ผัดหน่อเหลียง
มึงมีแต่เมนูที่กูไม่รู้จัก
แกงใต้ไง
กินหน่อไม้ดีกว่า หนูเอาอันนี้ค่ะ แล้วก็เอาเป็น
แม่มีถั่วไหม
คั่วกลิ้งเผ็ดไหมอ่ะ
มีถั่วลิสงไหม
เผ็ดมากเหรอคะ
เอา มี
งั้นหนูเอาเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ
มีขาวไหมค่ะ
แบบมึงรู้ป่ะตอนนั่งอยู่รถอันโยว่าโยเปิดแอร์ร้อนมากนะคุณหนาวหนาวแบบหนาวหนาวเลยหนาวแบบห่มผ้าห่มอะไรขนาดนั้นนะ
อยู่ไม่สบาย
ต้มเลือดหมูอะคะไม่เอา
ทุกคนคะ ตอนนี้น้องยูได้กลับบ้านไปที่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ กำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าเรายังมีเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะทุกคน <laughs> วันนี้ขอตัว ลาไปก่อน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย